สวัสดีค่ะทุกคน มา มาดูกันว่าสี Silky Crayon หรือสีเทียนชนิดนุ่มลื่น เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับอันนี้เป็นสี Silky Crayon ของยี่ห้อ Deli นะคะ อ่า Deli น่าจะเป็นบริษัทของจีนหรือเกาหลีไม่แน่ใจนะคะ เหตุผลที่เลือกยี่ห้อนี้เพราะว่าราคาประหยัดและได้ถึง สามสิบหก สี แล้วก็ที่มาที่ไปของการเลือกสีนี้ มาใช้ระบาย เพราะว่าแมวฟ้า หาตัวช่วยในการระบายพื้นหลัก ซึ่ง มัน ใช้เวลานานมาก เป็นพื้นที่กว้าง ถ้ามีสีชนิดไหนที่ระบายออกมาได้สวยรวดเร็ว ระบายพื้นที่ได้เยอะๆ เก็บงานได้เร็วๆ ก็น่าจะดี ทั้งนี้ทั้งนั้นแมวฟ้ายังไม่ได้ทดลองนะ แต่ว่ายังไงก็สอยมาไว้ก่อน เพราะนอกจากมันจะเป็นสีเทียนที่ระบายได้นุ่มลื่นสุดๆนะ เมื่อกี้แอบ แอบทดลองไปแล้วนิดนึง มันยังใช้แต่งหน้าแฟนซีได้ด้วย รวมถึง อ่า ใช้ระบายสีน้ำได้ด้วย แล้วก็ลบออกได้ด้วยนะคะ ก็ประทับใจนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อ่า เนี่ยมาเป็นแพ็กเกจเป็นกระเป๋าพลาสติกอย่างดีนะคะ มีตัวล็อกตรงนี้ ด้านหลัง ด้านหลังมีชาร์ตสีด้วยนะ คือ ดูดีอ่ะ คือมาฟ้าเคยใช้สีไม้ของ Deli ก็ราคาประหยัดแต่คุณภาพนี่แบบเกินราคาระบายดีมาก ยังแปลกใจว่าทำไมคนไม่ค่อยพูดถึงนะ แท้แกะออกมาแล้วนะ สวยงามมากเลยค่ะ มาพร้อมพู่กัน ด้วยนะ เย่ พู่กันพู่กัน บานไปนิดนึงนะ แต่ก็แก้ขัดได้สำหรับกรณีที่ไม่มี พู่กันติดบ้านเลย แล้วก็ตัวด้ามนะ สวยมาก เหมือนลิปสติกอะ อ่า มีตัวแบบที่หนีบพกด้วยอะ ดูดิ ตัวด้ามนะ ลายการ์ตูน กระต่าย กระต่ายหรือแมวก็ไม่รู้แหละ ฝาพลาสติก คือ ดูดีอะ ไม่กองแกงนะ คือทั้งทั้งที่ยี่ห้อที่กำลัง เป็นที่นิยมตอนเนี้ยของสีเทียนประเภทเนี้ย ค่อนข้างราคาสูงกว่านี้หลายหลายเท่าอ่ะ เออ มาฟ้าก็อยากจะทดลองก่อนว่ามันเป็นยังไง ถ้าชอบ เราจะเปลี่ยนทีหลัง ใช้หมดแล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ คือเราซื้อราคาประหยัดมามัน ก็โอเคนะดูดิ ตรงนี้เป็นที่หมุนค่ะ หมุนได้ เปิดมานะคะ เหมือนลิปสติกจริงๆอะ นี่หมุน ไม่เปื้อนมือนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวหักง่าย เดี๋ยวลองดมดูก่อนว่ามีกลิ่นเปล่า เผื่อเขาใส่กลิ่นผลไม้เหมือนสีเทียนบางยี่ห้อนะ มีกลิ่นสีนิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะ อ่ะ ทีนี้มาลอง ระบาย ระบายมือดูนะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันใช้แต่งหน้าแฟนซีได้ อันนี้สีม่วง อ่า สีเข้มเลยค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนลิปสติกอะ ลิปสติกเนื้อ matte ประมาณนี้นะ โอเคเลยอะ เจ๋งปะ อ่า แล้วเขาบอกว่าลบได้นะ เดี๋ยวจะมาลบให้ดู นี่ ดีงาม <laughs> ชอบค่ะ ชอบ ทีนี้มาลองระบายกับกระดาษดูนะคะ เป็นกระดาษ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะ ว้าว มีความลื่น ลื่นแบบ ลื่นสุดๆอะ คือไม่เหมือนสีเทียนที่มันจะแบบว่าแห้งๆนะ มาลองดูสีอื่นกันบ้างนะ ว่าเป็นยังไง อ้าว ฝาหาย อ่ะ ลองสีเขียวแล้วกันนะคะ สีเขียว ยี่ห้อ Deli เราก็สรุปยากนะว่ายี่ห้อไหนดี กว่าหรือดีที่สุด เพราะว่าเราเพิ่งเคยใช้สี สี Sticky Crayon หรือสีเทียน ชนิดนุ่มลื่นเป็นครั้งแรกซึ่งแบบ ยี่ห้อนี้ได้มา แอบใช้ไปแล้วนิดนึงมันก็ โอเคอะพอใจเลยอะรู้สึกว่าดีสมราคาเกินราคาด้วยนะ อ่ามาลองกับ มือก่อนนะ ติดดีเลยค่ะสดใส ไม่ต้องเป็นกังวลล้างออกง่ายนะ นุ่มลื่นสีสด สดมากอะ จะว่าเหมือนสีชอล์กไหมสีชอล์กน้ำมันอะ มันก็ไม่เหมือนเพราะว่าอันนั้นมันจะมีความแบบ มี texture มีเนื้อสัมผัสที่หนากว่านี้คือระบายออกมาแล้วมันเป็น ปื้นๆอะ แต่อันนี้มันยังมีกึ่งกึ่งสีเทียน กึ่งกึ่งลิปสติกกึ่งกึ่งสีชอล์กนะ ลองมาระบายสีดูนะ วาดรูปหัวใจ หัวใจ สีเหลืองแล้วกันสีอ่อนดูบ้างว่าเป็นอย่างไรนะคะ จัดส่งเร็วมากนะคะรอไม่กี่วันเอง สองสามวันได้แล้ว เม็ดสีค่อนข้างแน่นนะคะ มันลื่นจนเราระบายออกนอกเส้นนะ ลองผสมสีดูนะ ไงล่ะ แอบเสียดายกลัวสีหมดเร็วเพราะว่ามันนุ่มลื่น ระบายสนุกจริงๆนะคะ ทีนี้เราจะลองผสมสีดูนะ ผสมสีอะไรดีเนาะ เอา ผสม สีแดงแล้วกัน เฉดสีเขาจัดมาให้ สวย ครบ ดูว่าผสมสีเป็นยังไงนะ นี่สีแดงนะคะ สามารถผสม ผสมได้เลยอะ โอเคเลยอะ เพื่อนๆดูดิ ผสมง่ายนะคะ ทับ มีวิ้งวิ้งนิดนึงนะ แล้วก็สีชนิดเนี้ยแบบที่เป็นเมทัลลิกก็มีมาแล้วนะ ยี่ห้ออื่นถ้าสนใจ สามารถผสมสีได้โอเคอยู่ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการระบายสีนะคะ สร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะ เช็ดออก นี่เช็ดแบบว่าคร่าวๆก็ยังออกดีขนาดนี้ เก็บเก็บเก็บ โอเค ก็จบแล้วค่ะ สำหรับการรีวิว ซิลกี้เครยอนสีเทียนชนิดนุ่มลื่นระบายสีน้ำ แมวฟ้าไม่ได้ลองสีน้ำให้ดูนะ อ่ะ ลองให้ดูนิดนึงก็แล้วกันนะ ลองดูนะ <laughs> แกะใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ ว่าระบายน้ำจะเป็นยังไงนะ เอาสีอะไรดีคะ สีม่วงละกัน ม่วงอ่อนนะระบายน้ำนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างใช้ผู้กันที่เขาให้มาเลย ผู้กันจุ่มน้ำนะคะ แมวฟ้าก็ไม่ค่อยถนัดสีน้ำนะ พูดกันตรงๆ ว้าวอย่างนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้มาฟ้าไม่ถนัดสีน้ำนะ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วก็ตัดสินใจกันเองว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกสีเอาสีเขียวเข้ม เขียวเข้มฟ้าฟ้า โอ้โห มันลื่นแบบลื่นสุดๆน่ะ เหมือนเดิมพู่กัน จุ่มน้ำนะ มาฟ้าว่าถ้าจะระบายสีน้ำเนี่ยเวลาป้ายสีนี้อาจจะต้อง ป้ายในจานสี น่าจะดีกว่า หรือถ้าจะระบายลงสมุด ระบายสีเลยก็อย่าลงน้ำหนักมือเยอะ เพราะว่าเวลาเกลี่ยน้ำมันจะ อาจจะต้องใช้เวลาเกลี่ย เพื่อให้เรียบ ซึ่งแมวฟ้าก็ไม่สันทัดสีน้ำเลยนะคะ แต่แนะนำว่าเอ่อถ้าใช้เป็นสีน้ำก็น่าจะใช้ลงจานสีพลาสติก ไม่ต้องเป็นจานสีก็ได้ค่ะ เป็นพลาสติกอะไรก็ได้นะ โอเคเนาะ ก็ โอเคแมวฟ้าทดลองครบหมดเรียบร้อย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็ช่วยในการตัดสินใจ เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ศิลปะ นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย